สวัสดีค่ะหมวยลี่นะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเจริญนครค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่หมวยนำรถคันพิเศษนะคะ มาจัดส่วนลดให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันค่ะ วันนี้หมวยอยู่กับรถคันนี้เลยนะคะ กับ Ford NextGen Ranger DBL XLS 6AT ค่ะ เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่มีส่วนลดสุดว้าวเลยค่ะ ซึ่งราคาค่าตัวของเจ้า XLS 6AT กระบะยกสูง 4 ประตูรุ่นนี้นะคะ ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 884,000 บาทค่ะ แล้วก็วันนี้หมวยจัดส่วนลดให้เต็มที่เลยนะคะ อยู่ที่ 100,000 บาทค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังสนใจกระบะยกสูง 4 ประตูเกียร์อัตโนมัติอยู่นะคะ ก็อย่าพลาดคันนี้เลยค่ะ ส่วนลดจุกๆ 100,000 บาทนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าเจ้ารุ่น XLS 6AT รุ่นนี้นะคะ หน้าตาเป็นยังไงแล้วมีอะไรติดคู่ตัวโรงงานมาบ้างมาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ กับกระจังหน้าคาดด้วย Ford โลโก้ Ford หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้ค่ะ หรือว่าพี่ๆคนไหนนะคะ อยากจะแต่งรถนะคะ เป็นแบบใส่ซิ่งใส่ลุยใส่ออฟโรดเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ ทรงแรปเตอร์ทรงวิกเตอร์ แจ้งหมวยลี่ได้เลยนะคะ ก็ทำการแปลงโฉมให้เลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเจ้า XLS รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ รูปแบบ C clamp ค่ะ เป็น LED เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นไฟ Daylight Time นั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ก็มีติดคู่ตัวโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัดด้วยขอบสีโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ลมเย็นมาหัวฟูกันเลยนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ ที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะคะ 170 แรงม้าค่ะ 405 นิวตันเมตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นั่นเองนะคะ กับ วันนี้นะคะก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะนะคะ หน้าตาก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สีที่เห็นอยู่นี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ หล่อเท่สุดขุมไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ บันไดข้างค่ะ ติดคู่ตัวโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คิ้วซุ้มล้อแบบนี้ก็ติดเป็นตัวเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ยางค่ะ ยางนะคะเป็นบริดจสโตนนะคะ ขนาดหน้ายางจะอยู่ที่ 255/70 R17 นะคะ พร้อมกับล้อแม็กนะคะ สีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยค่ะ ขอบอยู่ที่ 17 นิ้ว หรือพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจอยากแต่งซิ่งแต่งหล่อเป็นล้อยักษ์ล้อโต แจ้งหมวยลี่ได้เลยนะคะ มีหลายรูปแบบให้คุณพี่ๆได้เลือกสรรเลยค่ะ พร้อมกับราคาต้นทุนแน่นอนนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นดิสเบรกค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นดรัมเบรกค่ะนะคะ ตัวนี้กระบะยกสูง 4 ประตูกุญแจยังเป็นกุญแจแบบไขอยู่นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ สีบรอนซ์เงินหล่อๆแบบนี้ค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ช่วงล่างของด้านท้ายนะคะ จะเป็นโช้คที่ตั้งอยู่นอกเชสซีนะคะ พร้อมกับแหนบถึง 4 ชั้น ช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยขนของขนสัมภาระนะคะ ขนเงินขนทองได้ถึง 1.2 ตันกันเลยค่ะ XLS นะคะ ในส่วนของฝาท้ายมีกล้องหลังติดคู่ตัวโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาถอยหลังเนี่ยก็จะมีกล้องมองหลังนะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะนะคะ ตัวนี้ยังไม่ใช่ฝาท้ายแบบ ผ่อนแรงนะคะ เพราะว่าหนักมาก หรือพี่ๆคนไหนสนใจอยากจะติดตั้งโช้คฝาท้ายฝากระโปรงนะคะ หรือว่าฝาท้ายกระบะเนี่ยแจ้งหมวยลี่ได้เลยนะคะ ราคากันเองค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ กันชนท้ายติดคู่ตัวโรงงานมาเรียบร้อยแล้ว เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบาย เพราะว่าตัวนี้ก็ยังมีบันไดข้างที่อยู่ท้ายกระบะมาด้วยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Ford เลยนะคะ แบรนด์อื่นยังไม่มีทำค่ะ เอาละค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะสำหรับกระบะยกสูง 4 ประตูเกียร์ธรรมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ รุ่นนี้เลยค่ะตอบโจทย์นะคะ เป็นรุ่น Ford NextGen Ranger DBL XLS 6AT ค่ะนะคะ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 884,000 บาทนะคะ วันนี้หมวยดีจัดส่วนลดเต็มที่ให้เลยค่ะ อยู่ที่ 100,000 บาทนะคะ สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ เป็นรถในสต็อกคันพิเศษ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ รีบติดต่อหมวยดี้ได้เลยที่เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้ หรือว่า QR code แอดไลน์เข้ามาชมรถตัวจริงกันก่อนได้นะคะ หรือว่าอยากปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ หมวยลี่ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจรีบติดต่อหาหมวยลี่ได้เลยนะคะ และคนไหนที่เพิ่งเข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมวยลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นฟอร์ดโปรแรงๆแบบนี้อีกนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย